ป้ามือออก
ปลาได้ หนูได้สมุนแล้วหนึ่งตัว
พี่ไผ่ทำหน้าดีๆเอาหน้าลงดีๆอย่างแงน
จับบนหัวน้องพายเลย
พายหน้าลงดีๆมองแม่นี่
จับบนหัวน้องพายเลย
เอาลงอีก อย่าขี้ใส่หัวพี่ไผ่น้องทันดู
จับบนหัว
นั่งลงสินั่งลงนั่งลงให้น้องดูนั่งลงนั่งลงเอาป้าเอาลงให้หน่อยให้น้องทันดู
น้องทันครับน้องทันครับ
น้องทันดูนี่น้องทันดูอะไรอยู่หัวพี่พาย
น้องทันดูบนหัวพี่
น้องทันดู น้องทัน
น้องทัน น้องทัน
น้องทันดู
ทันดู
โอ้
โอ้ยขนลุกน้องทันดูน้องทันดูน้องทันดูข้างบนหัวพี่
เอาให้หน่อย
เอาอันนี้มาให้มันเลยลูกน้องทันอ่ะ
น้องทัน
อ่ะ
น้อง
ทำไมไปอยู่หัวพี่พายพี่พายนั่งลงนั่งลงให้น้องดูด้วย
พี่พายนั่งลงสิลูก อย่าไปจับตัวเขานะเผื่อเขากัด
นี่ไงน้องทันน่ะ
โอ้ย
อันนี้
เอาใหม่ไปล่าใหม่
โนโนเรียกนก
นอกเหรอ
ได้สมุนมาอีกแล้ว
วันนี้ลูก หนวดเอาให้นกเอาให้นกกันเร็ว
นกแก้ว หมดได้ยังลูก
ไปก็
เนี่ย
ถอยออกหน่อยป้า น้องพันมาดูน้องพันมาดูกับพี่พายแล้ว พันดูนี่ พัน เรา ดูนี่นี่น้องพันดูนี่ มานั่งลงตรงนี้นั่งลงตรงนี้
น้องทันอยากทำให้มันกลัวนะ ถอยถอยถอย
สวยไหมครับสวย น่าชมครับแนะนำเลยนะครับ Na-Hong cafe
น้องทันมาให้กับพี่พายทางนี้
แม่ ถ้าเราให้มันเยอะๆมันจะมากิน
มันอิ่มแล้วมั้งน่ะ
มันยังไม่อิ่มเนี่ย